ข้อ ยี่สิบหก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี มีด้าน เอ บี ขนานกับด้าน ดี ซี และด้าน เอ ดี ขนานกับด้าน บี ซี มุม เอ บี ดี กลาง สามสิบ องศา และมุม บี ซี อี กลาง เจ็ดสิบ องศา มุม ดี บี ซี กลางกี่องศา ข้อ หนึ่ง ยี่สิบ องศา ข้อ สอง สามสิบ องศา ข้อ สาม สี่สิบ องศา และข้อ สี่ เจ็ดสิบ องศา นี่คือรูปนะคะ อ่ะ เมื่อน้องเห็นรูปแล้วพี่เอารูปลงนิดนึงนะ เราจะค่อยๆเอาข้อมูลจากโจทย์มาใส่ในรูปกัน เขาบอกว่าสามสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D มีด้าน A B ขนานกับ D C แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกัน โอเคนะ แล้วเขาบอกอะไรอีก เอ ดี ก็ขนานกับ บี ซี เหมือนกัน ด้านนี้ก็ขนานกับด้านนี้เหมือนกันถูกไหมอ่ะ แล้วไงต่ออีก เขาก็บอกว่ามุม A B D A B D กลาง สามสิบ โอเค ถูกต้อง มุม B C E กลาง เจ็ดสิบ B C E กลาง เจ็ดสิบ ถูกต้อง ทีนี้มุมที่เขาถามคือมุมไหนล่ะ เขาบอกว่ามุม D B C D B C คือมุมนี้ถูกไหม มุมที่พี่ระบายสีเขียวอย่างนี้ไว้ ทีนี้ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้พี่อยากให้น้องดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนานและเส้นตัดก่อน เพราะว่ามันจะใช้ประโยชน์มากๆในการทำโจทย์ข้อนี้ถูกปะ สมมุติพี่ลากเส้นสีชมพูสองเส้นบอกว่าเส้นสองเส้นนี้ขนานกัน ขนานกันอยู่ก็มีเส้นมาตัดปื๊ด แล้วเขาก็บอกว่า พี่ถามว่าเส้นตัดเนี้ยมีความหมายยังไง ถ้าพี่วาดปุ๊บอย่างนี้ พี่ถามว่ามุมสีชมพูที่พี่วาดสองอันเนี้ย มีคุณสมบัติยังไงแล้วเขาเรียกว่าอะไร ใช่ใช่น้องบางคนตอบถูก เขาเรียกว่าเป็นมุมแย้งถูกไหม และคุณสมบัติของมุมแย้งคืออะไร คุณสมบัติของมุมแย้งคือมุมที่จะต้องเท่ากันนั่นเองถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้ามุมสีชมพูสองอันนี้เท่ากัน น้องก็ตอบได้ว่า อ๋อ มุมแย้งคือมุมที่อยู่ภายในเส้นขนานที่เท่ากันถูกปะ อ่ะแล้วไงต่ออีก เราก็ดูว่า อ้าว แล้วมีมุมไหนที่น้องควรจะรู้อีก พี่ก็ระบายสีน้ำเงินเลย พี่ถามว่ามุมที่พี่ระบายสีน้ำเงินกับมุมสีชมพูอันนี้ เป็นอะไรกัน ตรงข้ามกันจริงปะ เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามกัน มุมตรงข้ามมีคุณสมบัติยังไง มุมตรงข้ามมีคุณสมบัติว่าต้องเท่ากันถูกปะ แล้วต่อจากนี้มีอะไรอีก พี่ก็เอาสีแดงไประบายตรงนี้ ฟึบ พี่ถามว่ามุมสีแดงกับมุมสีชมพูอันนี้เขาเรียกว่ามุมภายในเส้นตรงถูกปะ ซึ่งมุมภายในเส้นตรงจะต้องรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นอกจากนี้มุมสีแดงตรงนี้กับสีชมพูตรงนี้เขายังเรียกว่าเป็นมุมภายในของเส้นขนาน มีคุณสมบัติเดียวกันกับ คล้ายกับเส้นตรงก็คือมุมภายในของเส้นขนานรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน นอกจากนี้ถ้าน้องเห็นอีกมุมมุมสุดท้ายที่พี่จะบอกก็คือ มุมสีชมพูอันนี้กับสีน้ำเงินอันนี้มันคือมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด แต่เป็นมุมภายในแล้วก็มุมภายนอกถูกปะมุมสองอันเนี้ยก็มีขนาดเท่ากันอีกเหมือนกัน นี่คือคุณสมบัติคร่าวๆเกี่ยวกับเส้นขนานที่น้องจะต้องรู้ เราก็มาเริ่มดูรูปกันเลยนะ รูปให้ข้อมูลมาว่าอะไรเอ่ย ให้ข้อมูลมาว่า ให้ข้อมูลตามที่เราใส่ลงไปถูกปะอ่ะ ทีนี้พี่อยากให้น้องมองอย่างนี้ก่อน ถ้าพี่ให้เส้น เอ บี เป็นเส้นขนานกันอย่างนี้ ให้น้องมองเส้นนี้เป็นเส้นตัด พี่ลากเส้นออกมานิดนึง น้องจะเห็นไหมว่ามุมสามสิบกับตรงนี้ เฮ้ย มันคือมุมอะไรนะคุ้นๆ มุมที่อยู่ภายในของเส้นขนานแต่อยู่คนละข้างกันเขาเรียกว่ามุม แย้งถูกปะเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับสามสิบองศาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้สามสิบปุ๊บ น้องก็ดูตรงนี้นะ มุมตรงนี้คือมุมอะไรเอ่ย พี่เขียนเลยมั่นใจหนึ่งร้อยสิบชัวร์ถามว่าพี่รู้ได้ไงว่าเป็นหนึ่งร้อยสิบ เพราะว่ามุมภายในเส้นตรงจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ตรงนี้เอาไปแล้วเจ็ดสิบ ตรงนี้ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบถูกปะ อ้าว อย่างนี้ยิ่งง่ายเลยถูกไหม มุมสีเขียวของเราเราต้องได้คำตอบแล้ว เพราะว่าน้องทุกคนจะต้องรู้ว่าคุณสมบัติของสามเหลี่ยมเนี่ย มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกปะ แต่เพราะแล้วสามเหลี่ยมรูปนี้พี่เอามาวาดใหม่เป็นอย่างนี้ถูกไหม มุมนี้เอาไปแล้วสามสิบจากมุมแย้ง มุมนี้คือเราคือมุมที่เราต้องการรู้ ส่วนมุมนี้คือหนึ่งร้อยสิบองศาเนื่องจากคุณสมบัติของเส้นตรง เพราะฉะนั้นจะได้ว่ามุมสีแดงอันเนี้ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบแล้วก็ลบหนึ่งร้อยสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นมุมสีแดงก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยสามสิบบวกหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบก็เหลือสี่สิบองศานั่นเอง เพราะฉะนั้น จะได้ว่ามุม ดี บี ซี กลาง สี่สิบ องศานั่นเองนะ ก็คือมุมนี้ถูกปะสรุปโจทย์ข้อนี้ พี่เน้นอย่างเดียวคือ พี่อยากให้น้องรู้จักคุณสมบัติของเส้นขนานที่มีเส้นตัด แล้วก็รู้จักทุกอย่างเลยนะ ทั้งมุมตรงข้ามมุมแย้ง แล้วก็มุมภายในเส้นตรง แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน น้องก็ได้คำตอบของมุมที่น้องต้องการ ซึ่งตอบสามซึ่งตอบว่าเท่าไหร่นะ ตอบว่า สี่สิบ องศาตรงกับช้อยข้อ สาม นั่นเองค่ะ